เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอมม่าไม่อยากตื่นเลยอ่ะ อืม วันนี้มีแขกมาบ้านใช่ไหมเนี่ย เอมม่าของีบต่อก่อนนะ ลูกจ้า เอมม่าจ้า ตื่นได้แล้วนะจ้า เดี๋ยววันนี้มีแขกมาบ้านต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวมาต้อนรับแขกนะจ้า โอ้ยนั่นไงล่ะ แม่เรียกแล้วอ่ะ โอ้ยไม่อยากจะตื่นเลยอ่ะ ลุกก็ลุก ว่าแต่ ตุ๊กตาหมีโบโบอยู่ไหนอ่ะ หาไม่เห็นเจอเลยอ่ะ เอ๊ะ เจ้าแมว โอ๊ย ฉันตกใจหมดเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมลูกเงียบไปเนี่ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ๊ย ตายแล้ว เอมม่า หัวฟาดพื้นอย่างนั้นเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก ตื่น ตื่นได้แล้ว เอมม่าจ้า เป็นอะไรไหมแม่ต้องโทรเรียกคุณหมอไหมเนี่ย เรียกรถพยาบาลดีไหมจ๊ะเนี่ย ฮะ คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ คุณแม่ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลยนะคะ เอ๊ะลูก ไม่เป็นอะไรใช่ไหมจ๊ะลูก ลูกล้มหัวฟาดพื้นไปขนาดนั้นนะแม่เป็นห่วงแทบแย่เลยแหละ อ๋อ หนูสบายดี ครบสามสิบสองทุกประการเลยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เอมม่าจะต้องไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ต้อนรับเพื่อนๆที่แสนน่ารักของคุณแม่กันเลยนะคะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงยังไง เดี๋ยวเอมม่าจะไปอาบน้ำด้วยตนเอง แล้วคุณแม่ก็ไปเตรียมการเตรียมอาหารให้กับแขกที่บ้านได้เลยข้างล่างได้เลยนะคะ เออเออไหนลูกสาวฉันตื่นขึ้นมาก็พูดจา อืม พูดจาวิชาการเหลือเกิน พูดจาเป็นผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอมม่าจะลงไปต้อนรับแขกเป็นเพื่อนกับคุณแม่นะคะ ขอเวลาเอมม่าอาบน้ำแต่งตัวแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเอมม่าจะลงไป ห้องน้ำบ้านเราเนี่ยนะ สีสันสดใสสดใส แต่มันมีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเลยนะ ก็คือเจ้าลิ้นชักตรงเนี้ย มันเสียมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มีคนมาซ่อมอีกนะ มันหลวมขนาดนี้แล้ว เปิดแล้วก็ไม่ปิด อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสมาชิกในครอบครัวก็เป็นได้เนาะ เอมม่าคิดว่าอย่างนั้น ส่วนชั้นวางตรงนี้เนี่ย ก็เหมือนว่าวางไม่ถูกกับมุมนะ ถ้าวางแนบชิดเข้าไปอีกสักนิดนึงเนี่ย ก็จะพอดีเป๊ะเลยแหละ เวลาก้าวปุ๊บก็จะไม่มีใครมาโดนเตะขาที่ชั้นวางของนี้ แต่ด้วยว่าเอมม่าเนี่ยแรงไม่พอเอมม่าก็ต้องไปขอให้คุณแม่มาช่วยแล้วล่ะจ้ะ โอ้ยว่าแต่ฉันจะเริ่มยังตรงไหนดีอะจะเตรียมอาหารให้กับแขกทุกคนเนี่ยมันช่างเหนื่อยเหลือเกินนะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ ลูกสาวคุณแม่ยืนอยู่ข้างหลังมีเรื่องจะคุยแล้วก็ปรึกษาคุณแม่หน่อยค่ะ อ้าวว่าไงจ๊ะเอมม่า คุณแม่คะ คือว่าห้องน้ำบ้านเราอะค่ะ มีปัญหาอยู่สองข้อนะคะ ข้อแรกคือลิ้นชักมัน มันพังอะค่ะ แล้วไม่มีคนซ่อมสักที คุณแม่ต้องไปซ่อมหรือหา ให้คุณพ่อหรือให้ช่างมาซ่อมเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ข้อที่สองคือชั้นวางของเนี่ย มันวาง ขยับขึ้นมาด้านหน้าไปนิดนึงประมาณห้าเซนติเมตรอะค่ะทำให้เราเนี่ยเดินเตะได้ง่ายๆนะคะคุณแม่ช่วยขึ้นไปจัดการทีนะคะเดี๋ยวเอมม่าจะจัดการเรื่องของว่างอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้กับแขกเองนะคะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเอมม่าในการจัดการต้อนรับแขกของคุณแม่ในวันนี้เองค่ะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ลูกสาวฉัน พูดจาแปลกๆพูดจามีหลักการเหลือเกินเฮ้เอาเหอะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืมจะเตรียมอะไรให้แขกบ้างนะก็ต้องมีเครื่องดื่มมีของว่างมีอาหาร เรื่องเนี้ยง่ายนิดเดียว ตู้ชั้นวางนี้มันขยับเกินมาห้าเซนเหรอเนี่ยแม่ไม่เห็นดูออกเลยส่วนลิ้นชักอันนี้ก็ไม่เห็นจะมีใครเป็นอะไรเลย เดี๋ยวไว้ให้พ่อมาดูตอนเย็นแล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่ลงไปรีบจัดของก่อนที่เพื่อนจะมาก่อนดีกว่า อ้าวเอมม่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ยทำไมของวางจัดเรียบร้อยขนาดนั้นล่ะจ๊ะ คุณแม่คะหนูบอกแล้วไงคะว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเอมม่าเองเอมม่าก็ได้จัดเซตอาหารให้กับแขกทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งมื้อนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า brunch หรือเป็น breakfast และ lunch รวมกันนะคะเป็นอาหารเช้าและอาหารกลางวันในมื้อเดียวกันก็จะมีทั้งขนมปังไส้กรอกของว่างขนมเครื่องดื่มน้ำอัดลมนมสดมีทุกอย่างที่ต้องการเลยนะคะโอ้โหลูกแม่แม่ไม่น่าเชื่อเลยนะแม่ขึ้นไปแค่ห้านาทีเนี่ยลูกจะสามารถจัดของได้เตรียมพร้อมขนาดนี้แม่ตกตะลึงใจมากเลยละจ้ะ อ้าวนั่นไงล่ะกริ่งดังแล้วนั่นน่ะแม่คะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเรามาแยกแยะหน้าที่กันเถอะเดี๋ยวหนูจะเป็นฝ่ายพนักงานต้อนรับแขกเองนะคะส่วนแม่เนี่ยก็คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารโอเคนะคะอ๋ออ๋อได้จ้ะลูกได้จ้ะตามนั้นเลย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงทุกท่านคะหนูชื่อเอมม่าโฟเกลเป็นลูกสาวของคุณนายคลาวเดียโฟเกลยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านครอบครัวโฟเกลนะคะวันนี้เราจะมีมื้ออาหารที่เรียกว่ามื้อบรันช์กันดังนั้นคุณผู้หญิงเนี่ยเตรียมตัวเตรียมท้องในการ รับรับประทานอาหารได้อย่างจุใจเลยนะคะไม่มีจำกัดเป็นบุฟเฟ่ต์เลยค่ะเชิญทางนี้เลยนะคะ สวัสดีจ้าพวกเธออุ๊ยแหมลูกสาวเธอนี่นะเหมือนเด็กน้อยอัจฉริยะเลยอะพูดจาได้สุภาพมากๆเลยและเพราะมากๆเลยจ้ะน่ารักจังเลยฉันไม่เคยเจอเด็กที่ไหนน่ารักขนาดนี้เลยโอ้แถมอาหารก็น่ารับประทานมากๆเลยดูสิเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ยฉันหิวแล้วเนี่ยคลาวเดียลูกเธอเนี่ยพูดจาน่ารักมากเลยฉันไม่เคยเจอเด็กที่ไหนน่ารักขนาดนี้เลยอะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเอมม่าเองเนี่ยก็กำลังหัดเรียนรู้การสื่อสารกับคนให้ถูกต้องแล้วก็ตามหลักจิตวิทยานะคะและเอมม่าเนี่ยก็ดีใจที่ทุกคนมองว่าเอมม่าเป็นเด็กสาวที่น่ารักแต่เอมม่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยค่ะ ฉันนะรู้สึกลูกสาวฉันนะพูดจาแปลกๆยังไงไม่รู้ตั้งแต่เมื่อเช้าที่หกล้มไปนะก็กลายเป็นคนละคนเลยอะพูดจาอย่างกับผู้ใหญ่เลยเนาะ ค่ะพี่ๆทุกคนนะคะเอมม่ารู้สึกดีใจมากที่พี่ทุกคน enjoy กับอาหารมื้อนี้วันนี้พี่เอมม่านะคะก็อยากจะบอกพี่สาวคนด้านขวานี้ว่าพี่สาวเนี่ยมีรสนิยมในการแต่งกายสวยมากเลยนะคะดูสีเข้ากับสีผมผมบลอนด์ของพี่เสื้อสีส้มสีฟ้ามันให้ความรู้สึกต้อนรับกับฤดูซัมเมอร์ฤดูร้อนของบ้านเราได้ดีมากๆเลยนะคะทำให้ผิวพี่เนี่ยดูขับและผ่องใสมากขึ้นโอ้โห ชมพี่ขนาดนี้พี่เขินเลยนะจ๊ะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเด็กแค่นี้เองเนี่ยจะเป็นทั้งอัจฉริยะในการพูดชมพี่ก็เก่งแถมมีรสนิยมในการในเรื่องแฟชั่นอีกนะจ๊ะเนี่ย แม่คะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไปหยิบเค้กไปหยิบขนมหวานมาให้พวกพี่ๆเขารับประทานกันนะคะ อ่ะไม่เหนื่อยหรอจ๊ะลูกแม่ว่าลูกเนี่ยก็วิ่งเต้นมาเยอะแล้วนะแม่ว่าลูกไปนอนพักข้างบนดีไหมเดี๋ยวที่เหลือให้แม่จัดการเองเนาะไม่ได้นะคะคุณแม่งานนี้เป็นงานของพวกเราสองคนเอมม่าจะช่วยคุณแม่เองค่ะเดี๋ยวขอให้เอมม่าไปหยิบขนมเค้กและของหวานมาเสิร์ฟพี่ๆเขาก่อนนะคะเฮ้ยลูกลูกลูกเออแน่ใจนะว่าไม่ต้องพักอะแม่บอกว่าลูกไปพักก็ได้นะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะ คุณแม่คะเชื่อมือเอมม่าเถอะนะคะเอมม่าเนี่ยจัดการเอมม่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ อุ๊ยอะไรมาอยู่สะกิดหลังเอมม่าคะเออเออระวังนะลูกระวังนะลูกมันเป็นบันไดนะลูกมีแมวด้วยนั่นน่ะโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ ตายแล้วตายแล้วคลาวเดียลูกสาวเธอเป็นอะไรไหมน่า ตายแล้วลูกฉันล้มอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่มันครั้งที่สองในวันนี้แล้วนะลูกฉันล้มหัวขมำขนาดนี้นะเป็นอะไรไหมจ๊ะลูกเอมม่า แม่ค่ะโบโบอยู่ไหนอะโบโบหนูจะเล่นกับโบโบอะแล้วทำไมพวกพี่สาวคนนี้เขายังไม่กลับบ้านกันไปซะอีกอะหนูจะได้เล่นอยู่ที่บ้านคนเดียวอะ อ๋อค่อยยังชั่วหน่อยเอมม่ากลับมาแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยในที่สุดเอมม่าคนเดิมก็กลับมาแล้วแม่พูดจาอะไรอะคะเอมม่าคนเดิมเอมม่าคนใหม่คืออะไรเหรอไม่เห็นเข้าใจเลยหนูก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยโอ้ยจำไม่ได้ซะเลยเถอะ อ๋อเอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันเนาะลูกกลับมาเป็นปกติแม่ก็ดีใจอืมอืมดูสิพี่สาวพวกนี้ยังอยู่กันเต็มบ้านเลยน่าเบื่อชะมัดเลยเมื่อไหร่จะออกจากบ้านไปน่ะอ่าเด็กคนนั้นน่ะมาอีกแล้วไหนลองมาชมวิเคราะห์การแต่งกายของพี่สิจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้างโอ้พี่แค่นี้เรื่องแค่นี้ต้องมาถามเด็กอายุสามขวบด้วยเหรอคะพี่เนี่ยนั่งท้องป่องขนาดนี้ท้องกี่เดือนละคะใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็เหมือนกันหมดละค่ะไม่เห็นต้องถามหนูเลย